สวัสดีชาวโอไฮโอและคนที่เข้ามาดูทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เปลี่ยนปุ่มต่างๆนะครับ ขยับปุ่มขยายปุ่มนะครับ ต่างๆภายในเกมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่รูปจอยเนี่ยครับ ต่อมาครับให้เรากดอันแรกเลยนะครับ ปุ่มแรกโอเคนะครับ เราอยากจะได้อะไรที่ใหญ่ขึ้นเราก็ปรับนะครับ ผมอยากได้ปุ่มวิ่ง ปุ่มต่อยใหญ่ขึ้นนะครับ ปุ่มรถผมก็จะเอาใหญ่ขึ้นนะครับ นี่เอามาไว้ตรงขวานิดนึงนะครับ จะไม่ต้องรกหน้าจอ นะครับ โอเค ต่อมาเป็นเรื่องของรถครับ เราอยากให้ขับรถง่ายขึ้น เราก็ไปปุ่มข้างๆตรงนี้ นะครับ แล้วก็ จัดตามที่เราต้องการเลยฮะ ปุ่มสีแดงๆนี่คือเขาไม่ค่อยใช้กันนะครับ ผมอยากได้คันเร่งที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ปุ่มเบรกที่ใหญ่ขึ้น เอาให้เท่ากันหน่อย โอเค เท่ากันแล้ว อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ผมก็ไว้ตรงกลางเลยนะครับ ส่วนรถผมก็จะขยับออกมานิดนึงนะครับ โอเค ให้มันเข้า ให้มันดูสวยๆนะครับ ใหญ่นิดนึงครับ ผมก็ ปุ่มแตรกับปุ่มดู วิวนะครับ ให้ใหญ่ขึ้น เราลองกดเซฟดูฮะ โอเค มันเซฟไม่ได้ครับ แปลว่ามันมี 2 ปุ่มติดกันอยู่ เห็นไหมฮะ โทรศัพท์กับรถ เราก็แค่ยืดเลื่อนนะครับ โอเค ลองเซฟเรียบร้อยฮะ ได้แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่มที่เราจัดมานะครับ ไหนเราไปดูที่รถกันดู โอเค โอ้ ปุ่มซ้อนกันนิดหนึ่งไม่เป็นไรครับ มันไม่มีผลอยู่แล้วนะครับ ปุ่มมันก็จะขับง่ายขึ้นครับ ตามที่เราตั้งค่าไว้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ปรับอีกนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ